พ่อค้ายาเสพติดจังหวะกระโดดรถไฟนี่เลย5 กัน14
อืม ค่ะ
ชั่วโมงนะครับว่าจะจับตัวได้ครับน้องยอม
ค่ะ
โดยเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนายอัครสิทธิ์อุยกระเทียมทุกอายุ31 ปีแล้วนี่เป็นชาวเข้าเจทุ่นพัทลุงนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลพัทลุงนะครับได้ลบหนี้นะครับนะเป็นคดียาเสพติดด้วยในไล่ทองทีเลยมีสุราพัทลุงด้วยนะครับทั้งสี่คดีเกณฑ์นี่ไปอยู่ที่เมียนมาและการระหว่างการจับตัวกลับมาดำเนินคดีที่พัทลุงเนี่ยก็นั่งรถไฟมา ใส่คือมือเรียบร้อยรู้จักกุญแจมือไหมใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่านั่นแหละการลบหนี้ลงจากรถไฟที่ชัยยาเลยครับที่ชัยยาระหว่างชัยยาฐานะเรานี่แหละ
อืม
ลบหนี้นี่ก็ไปลักรถเครื่องเนี่ยวะแล้วก็ขับหนี้ไปได้3 โลได้น้ำมันเม็ดนะไปในโยกหมู่นึงประตรงสาชนะนั้น
อืม
แล้วก็นี่ขึ้นเข้านะครับนี่ก็มีการระดมกำลังทั้งตำรวจทั้งอทผู้นำท้องที่ท้องถิ่นช่วยกันห้านะครับจนวันเย็นของเระวันเสาร์นี้แหละครับตำรวจฐานะจุดไล่หลาฐานะมีแล้วมีตชดเจ้าพัทลุงนะตชด434ตชดสุราษฎร์417นะครับแล้วควายปกครองนะครับไปจับกุมได้นี่ชุดตชดไปจับกุมได้นะก็ไปเรียกไอ้นี่อุ้มได้เนี่ยออกมาใช่ไหมก็ออกมานะครับจับได้ในป่าย่างนะที่บ้านน้องเรียงหมู่6สมอทองถาชนะครับโดยได้เปลี่ยนเป็นชื่อเย็นที่เกี้ยวแหละเป็นตัวที่ซ่องในการจับกุมนะ
อืม อืม ค่ะ
ตำรวจก็จะว่าหลากันที่ชั่วโมงอะไรนี่นะครับน้องยิงอม
นั่นแหละค่ะเบื้องต้นนายอัธสิทธิ์เนี่ยให้การว่าช่วงเวลาประมาณตี 1ค่ะตัวเองได้ใช้ลวดผ้าม่านบนรถไฟก็คือแกทุกไอ้
ใส่กุญแจมือ
กุญแจมือติดอยู่กับบันไดนั่นแหละค่ะซึ่งก็ใช้ลวดนี่แหละสะเดาะกุญแจมือลุดออกมาแล้วก็นอนยบอยู่นะจนว่าซอบโอกาสเห็นตำรวจลับค่ะจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณตี 3มันจะมีช่วงที่ขบวนรถไฟเขาชะลอความเร็วเนื่องจากว่ามีทางก่อสร้างที่บริเวณบ้านกอหมุกตำบลทาชนะนี่แหละค่ะใช้โอกาสนี้กระโดดหนีลงจากรถไฟค่ะแล้วก็เดินลัดล้อออกไปทางถนนหลวงเอเชียซีหนึ่งที่นี่ก็ยังให้การเลยนะคะว่าตัวเองได้ลบหนี้คดียาเสพติดไปอยู่ที่เมียวดี
ครับ เมียวดี นะครับนะอ่ะก็เรื่องนี้ก็มาจากสืบเนื่องมาจากนี่แหละการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ไปอยู่เขาก็ลบหนี้ไปอยู่เมียวดีไปได้เมียแกนู้นะครับพอกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์ทุกจับมาด้วยแล้วมามีแต่คดีเข้าติดตัวกันด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้จับได้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เปลี่ยนเสื้อเป็นสีชมพูล่าสุดเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ่ะ เกี่ยวตุกจับนะ
อืมค่ะ